อัดคลิปอยู่อีเหนือศูนย์ มามาที่โรงหนังนะครับ โอเค เราไปกันเลยดีกว่า กินเกินโอเค คุณดูหนังกันเถอะเอ๊ะ จะป้องกันทำไมอ่ะ เออ เยอะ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 ตัวเนี่ย ตัวนี้แป๊บนึงก็ยัง อ่ะ โอเคติด เฮ้ย อะไรเนี่ย รีบรีบออกออกไปจากที่นี่ ออกจากที่นี่ดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยรีบออกไปจากที่นี่เร็ว ที่นี่มีอะไรตัวอะไรไม่รู้ นี่แหละไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว ตอนนี้ ฉันคือนักล่าผี ไอ้พวกปีศาจนี้จงตาย อะไรกันเยอะจัดเลย ได้หรอ ตายไปซะ ตายยากจริงๆ ให้ปราบผี ก็จัดในหมู่ผีได้แหละ อะไรเนี่ยผีติดเต็มเลย หยุดก่อน จัดการบนนี้แหละ ตายหมู จัดให้ คงกำลังใจตา เออ คืออาจจะเกิดเอาตัน เอ๊ะ เอาตายหมัว หัวหน้าอยู่ไหน คาร์บอสใช่ไหม คาร์บอสและบอส อ่านั่นไงบอส เอือ ฝากไว้ก่อนเถอะนะ ให้ปิด